น่ากินมากเลยนะเพื่อน ดูดิเราจะกินให้ดู อือหือ อร่อย สวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมไร้อัตลักษณ์นะครับเพื่อนวันนี้ก็ ชิวๆครับวันนี้ เพื่อนๆคิดดูนะครับว่า อาชีพหนึ่งสำหรับเราอาจจะยังไม่พอในชีวิตนี้เพราะไม่ได้หมายความว่าเราขายอย่างแรกปุ๊บเราจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองโป้งปังเลยไม่ใช่ครับแล้ววันนี้ไร้อัตลักษณ์อย่างเราเนี่ยต้องมีแผนสำรองอยู่แล้วเราก็ต้องมีอาชีพต่อไปเพื่อที่จะเติบโตไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าแผนแรกของเรานั้นผิดพลาด วันนี้เพื่อนๆอยู่ผมในรายการการเดินทางและอันไร้จุดสิ้นสุดครับเสนอตอน เปิดร้านไก่ย่างสมุนไพร เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปเตรียมของในการทำไก่ย่างสมุนไพรและการเปิดร้านไก่ย่างผมก่อนนะครับแล้วไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อนไป ก็เพื่อนๆครับตอนนี้เราได้เตรียมของพร้อมที่จะหมักไก่ไปเรียบร้อยแล้วแต่จะบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่านี่เป็นของในปริมาณที่เราทำเพื่อการทดลองที่จะเปิดร้านหรือการเตรียมเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะไม่ใช่การเปิดร้านจริงๆนะเพื่อนก็สูตรที่เราจะทำนะเพื่อนๆคือเป็นสูตรที่เราคิดเราเองคือชอบและทำเอาเองคือถ้าอย่างเพื่อนๆจะกินไก่ดงไก่แดงไก่อะไรที่เขามาขายทั่วไปเพื่อนๆก็ดูตาม YouTube ได้เลยนะแต่ว่าสูตรของผมไร้อัตลักษณ์ผมคิดเอาเองนะครับก็คือหมักเอาเอง คือผมชอบกินไก่มีรสชาตินะครับมีรสเผ็ดรสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเครื่องเทศวันนี้ จะให้เพื่อนๆดูเครื่องเทศนะครับว่าเราใช้เครื่องเทศอะไรในการหมักไก่บ้างครับ อันนี้มีใบมะกรูดนะครับผม ใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็มีกระเทียมมีกระเทียมนะครับกระเทียม เทียมเสร็จนี่มีตะไคร้ตะไคร้มีรากผักชี รากผักชีนะครับนี่มี ซอส อะไรนี่ซอสซีอิ๊วขาวนะครับอันนี้ซีอิ๊วขาวนะ อันนี้ซอสหอยนางรมนะครับ อันนี้ผงชูรสนะครับอันนี้พริกป่น แล้วก็อันนี้รสดีนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องเคียงซอยทั้งหมดแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะครับแล้วนี่มี ไก่ด้วยนะนี่เราซื้อไก่มานะครับไก่สำเร็จรูปนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำให้เพื่อนดูว่าเราจะขายแบบไหนเราอยากจะขายแบบไหนเราจะหมักสูตรแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูตอนเตรียมของกันเลยครับทุกคนว่าเตรียมอะไรบ้างนะสิ่งที่เรามีเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนลืมบอกนะเป็นพริกไทยป่นนะครับผมกับ น้ำตาลนะครับเพื่อน ของแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะซอยใบมะกรูดก่อนนะครับเป็นอย่างแรกนะ ไปนะครับเพื่อนก็จะเป็นรากผักชีกับกระกับกระเทียมนะครับเพื่อน ต่อไปตะไคร้ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนครับคือเราได้ใส่ไอ้พวกเครื่องเทศไปในนี้ครับแล้วทีนี้เราจะมาโขลกให้มันเข้ากันต่อให้มัน ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะได้เริ่มทำการหมักไก่กันแล้วนะครับเพื่อนสำหรับ
Okay.
นี่นะครับเพื่อนคือหน้าตาไก่ที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับทั้งกลิ่นทั้งหน้าตาเนี่ยใช้ได้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนผมเนี่ยได้เสียบไก่ใส่ไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าไก่ที่เราเสียบครับจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนนะครับเพื่อนนี่นะครับเพื่อนไก่ที่เราได้เสียบเป็นไม้ เรียบร้อยแล้วนะครับได้ทั้งหมดสิบสี่ไม้นะครับทุกคนจะดูนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะออกไปข้างนอกนะครับเพื่อที่จะไปเตรียมของย่างของเรานะครับก็นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะเตรียมเตาย่างนะครับผมว่าเราเนี่ยได้ใช้อุปกรณ์อะไรในการเปิดร้านของเรานะครับเป็นเตาย่างยังไงนะครับทุกคน นี่นะครับเพื่อนเป็นเตาอเนกประสงค์ขนาดเล็กของเรานะครับที่เราเนี่ยสำหรับผู้ทดลองที่จะเปิดร้านนะครับเราก็ใช้เตาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับนี่ก็เรา นี่ครับมีเชื้อไฟที่เราจะก่อถ่านก่อนนะครับ ไปครับเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้เราไปก่อไฟย่างไก่ สมุนไพรของเราเลยนะครับเพื่อนไป ตอนนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนครับพ่อค้าไก่ย่าง ได้เตรียมตัวที่ย่างไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนนี่ ร้านของเรานะเป็นไก่ย่างสมุนไพรสูตรอย่างแซ่บคิดเอาเองด้วย ขายไม้ละสิบบาทนะครับทุกๆคนดูดิไม้ใหญ่นะผมบอกเลยนะ ไม้ใหญ่เลยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นไหมครับมันอยู่ในร่มนั่นเนี่ย แต่บอกเลยนะครับราคาที่คิดมาเจ๊งนะครับขาดทุนนะครับถ้าทำแค่นี้คือ คือถ้าทำขายจริงครับผมบอกเลยว่าเจ๊งต้องทำในปริมาณที่มากจริงครับอันนี้คือเราคือทดลองไงเราคือ คนทำธุรกิจรุ่นใหม่ครับ คือเริ่มต้นจากเล็กๆทดลองไปว่าเอ้ยขายเราต้องขายประมาณไหนว่าจะได้กำไรว่าเออต้องขายประมาณไหน คือรู้แค่ว่าหลัก หลักเท่านี้ครับพูดตรงว่าไม่ได้อะไร ขายเหนื่อยฟรี ต้องทำเยอะต้องทำเต็มตัวจริงครับถึงจะแบบว่า ถึงจะไปได้จริงๆนะเพื่อน แต่ส่วนนี้หอมมากครับต้องรอย่างเสร็จก่อนนะว่า มันจะ น่ากินขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนะ ไก่เราเนี่ยเสียบไม้ได้ทั้งหมด สิบสี่ไม้นะครับเพื่อนๆขายไม้ละสิบบาทก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ต้นทุนไปละเนื้อไก่เจ็ดสิบห้าบาท คิดเอาแล้วกันครับว่า ว่าต้องขายประมาณกี่ไม้ <laughs> ต้องทำขนาดไหน ดีนะมาลองก่อนนี่ถ้าไปขายเลยไม่ลองอีกตายเจ๊ง อืม อืมสนุกจังเลยเว้ย อืม นี่คือหน้าตาของ ไก่ย่างสมุนไพรของเรานะครับดูสิครับโอ้โหควันขโมงโฉงเฉงไม้ใหญ่มากนะผมบอกจริงคือถ้าเพื่อนเห็นแบบ ในกล้องใหญ่ไม่มากนะแต่ไม้จริงเนี่ยใหญ่จริงๆครับเนี่ยดูดิไม้ละสองสามชิ้นนะเพื่อนดูดู ก็ตอนนี้นะครับลูกค้าทั้งหลายผมเชื่อว่าลูกค้าของผมต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่ว่า ไก่ย่างสมุนไพรของผมกำลังแสดงความหน้าตา แสดงความน่าอร่อยน่ากินออกมาเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับลูกค้าทั้งหลาย อืม ลูกค้าดูนะครับ ในนี้ผมไม่แน่ใจว่าภาพเนี่ยสีมันแบบจะทำให้แบบเห็นชัดน่ากินไหมนะครับแต่ว่าคือสีของจริงอะ สุดยอดมากผมบอกเลย เอาเรื่องจัดเลยอะวันนี้นะครับทุกคนไก่ย่างสมุนไพรของร้านเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถ้าเพื่อนเห็นภาพจริงครับน่ากินมากสีสวยมากนะหอมมาก อือหือ ไม้สิบบาทไม้สิบบาทครับซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อไหมครับโอ้โหแบบ เป็นการเป็นการลองที่สนุกมากนะผมแต่ว่า ถ้าพูดจริงๆนะถ้าเอาไปขายจริงนะให้ปริมาณขนาดนี้แล้วไปขายแค่สิบบาทบอกตรงครับเจ๊งครับไม่ต้องไม่ต้องไปทำในปากขาดทุนเปล่าๆนะผมแต่ถ้าทำกินเองทำเล่นเองเนี่ยสนุกราคาเจ็ดเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาททำกินปุ๊บผมว่าโอเคไม่ต้องไม่ได้ไปเช่าอะไรนะผมแบบโห น่ากินมากเลยนะเพื่อน ดูดิ เราจะกินให้ดู อือ อร่อย อร่อย อืม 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 อืมถ้าได้จบข้าวเหนียวครับเพื่อนสุดยอดผมบอกเลย อืม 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 อร่อยมากครับ วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูช่องไร้อัตลักษณ์มาถึงถึงตอนนี้นะเพื่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe ไว้ให้ช่องไร้อัตลักษณ์ด้วยนะครับทุกคนแล้วไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเราจะเปิดร้านขายอะไรหรือเราจะไปทำอะไรต่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย